นานมาแล้วเคยมีคำกล่าวที่ว่าทีมชาติอังกฤษชุดนี้นี่แหละจะคว้าแชมป์ยูโรปี สองพันสี่ นี่คือยุค Golden Generation หรือยุคทองนั่นเอง และนี่ก็คือโฉมหน้านักเตะชุดหลักของทีมชาติอังกฤษชุดลุยศึกยูโรปี สองพันสี่ กลุ่มกำลังที่อัดแน่นไปด้วยดาวเด่นดาวดังตัวตึงของพรีเมียร์ลีกคับคั่งไปด้วยซุปเปอร์สตาร์นักเตะอย่างเดวิดเบคแฮม เวนรูนี่ ไมเคิลโอเว่น พอลสโคล สตีเฟนเจอราร์ด แฟรงค์แลมพาร์ด จอห์นเทอร์รี่ โซแคมเบล แกรี่เนวิล และแอชลีย์โคล ชุดนี้นี่แหละจะพาทีมชาติอังกฤษคว้าแชมป์ยูโรได้อย่างแน่นอน แต่ทว่าดูเหมือนว่ายุคทองเนี่ยมันจะผ่านไปแบบเร็วเร็วเกิน แล้วยุคทองที่ว่ามันผ่านไปเร็วเร็วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวคลิปนี้ขยี้ฟุตบอลจะมาเล่าให้ฟังครับ ก่อนจะไปรับชมรับฟังเนี่ยฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป ขอเริ่มต้นด้วยเรื่องราวก่อนที่ทัวร์นาเมนต์มันจะเริ่มขึ้นละกันครับ เรียกได้ว่าในตอนนั้นเนี่ยทีมชาติอังกฤษที่นำโดยสเวนโกรานเอริกสันนั้น ได้ทำการเรียกเหล่าบรรดาแข้งซูเปอร์สตาร์ของพรีเมียร์ลีกเข้ามาอยู่ในทีมชุดลุยศึกยูโรครั้งนี้กันอย่างครบเซตแบบคับคั่งของแท้แน่นอนเหล่าบรรดาสื่อในอังกฤษหลังจากที่เห็นโฉมหน้าของนักเตะที่อีริกสันเรียกมาติดทัพนั้น ก็ต่างพากันประโคมข่าววาดฝันถึงการคว้าแชมป์ยูโรกันตั้งแต่ทัวร์นาเมนต์ยังไม่ทันเริ่มเลยซะด้วยซ้ำและเมื่อการแข่งขันเริ่มต้นขึ้นอังกฤษก็ทำเอาคนทั่วประเทศนี่อาปากค้างกันเลยทีเดียวละครับ เพราะว่านัดแรกเนี่ยพวกเขาก็โดนฝรั่งเศสตบสะดิ้นดับสนิทไปสองต่อหนึ่งเรียบร้อยโอเค เกมแรกไม่เป็นไรหรอกเพราะว่านักเตะนี่อาจจะยังเมาสนามอยู่ พอมาถึงเกมที่สองเกมที่สามอังกฤษผ่านฉลุยเลยครับ เพราะว่าสวิตเซอร์แลนด์กับโครเอเชียเนี่ยดูเหมือนสวิตเซอร์แลนด์กับโครเอเชียเนี่ยจะไม่ใช่คู่ปรับที่น่ากลัวสำหรับอังกฤษสักเท่าไหร่ในยุคนั้น สุดท้ายอังกฤษก็ผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมไปได้แบบสำเร็จแล้วก็ไปเจอกับโปรตุเกสงานวาดฝันแชมป์ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งจากสื่อในประเทศหลังต่อสู้กันมาตลอด หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีอังกฤษมาแพ้โปรตุเกสในช่วงดวลจุดโทษตกรอบ สิบหก ทีมแบบสุดช็อกทุกสำนักข่าวแล้วก็แฟนบอลทั่วเกาะอังกฤษเลยครับ จะไม่ให้ช็อกได้ยังไงไหวถ้าเกิดลองเทียบชื่อชั้นนักเตะทีมชาติอังกฤษกับโปรตุเกสนะ บอกได้เลยว่าอังกฤษเหนือกว่าเยอะมากๆ คราวนี้แหละความบรรลัยก็เริ่มบังเกิดขึ้นแล้วครับ หลังจากตกรอบยูโรเพราะว่าสำนักข่าวเนี่ยก็ออกมาเล่นข่าวกันแบบไม่มีกั๊กเลยว่าในทีมชาติอังกฤษนั้นมีการแบ่งพรรคแบ่งพวกกันในทีม คนนี้แก๊งแมนยู คนนี้แก๊งลิเวอร์พูล คนนู้นแก๊งอาร์เซนอล คนนั้นแก๊งนู่นแก๊งนี่แก๊งอะไรก็ไม่รู้นักหนาครับ แต่ทว่าพวกนักวิเคราะห์สมัยนั้นเนี่ยเขาต่างก็พุ่งเป้าไปที่การวางตัว สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงมากกว่าไม่ใช่เรื่องแก๊งแต่อย่างใดและจุดนี้แหละครับเป็นประเด็นที่คนเอามาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างล้นหลามเลยครับ อ่ะนี่คือรูป ผมอยากให้ทุกคนดูรูปนะ ดูในรูปว่าเห็นอะไรไหม ในรูปมีทั้งใครครับ สโค แลมพาร์ด เจอราร์ด อ่ะทีนี้เก็บไว้นะครับ เก็บสามคนนี้เอาไว้ ทีนี้เรามาฟังกันต่อ ลองนึกภาพฟุตบอลอังกฤษในยุคนั้นดู พวกเขาเนี่ยมักจะใช้แผน สี่ สี่ สอง เป็นพื้นฐานเลย นั่นก็คือกองหลัง สี่ คน กลางเซนเตอร์ สอง คน ปีก สอง คน และกองหน้าอีก สอง คน แล้วการที่อีริกสันเนี่ยส่งมิดฟิลด์สามคนนี้ที่ผมกล่าวไปเนี่ยทั้งเจอหลาร์ดแลมพาร์ดสโคเนี่ยลงสนามพร้อมกันทั้ง สาม คน หมายความว่ายังไงครับ หมายความว่ามันก็ต้องสิมีผู้หนึ่งแหละไปอยู่ปีก ซึ่งคนที่ต้องไปอยู่ปีกนั่นก็คือพอลสโคครับ พอลสโคต้องไปอยู่ปีกซ้าย นึกภาพฟุตบอลอังกฤษสมัยนั้นดูครับ พอลสโคเนี่ยเล่นเท้าขวาแต่ไปอยู่ปีกซ้าย ซึ่งสมัยนั้นเนี่ยเขาไม่มีปีก cut in แบบสมัยนี้นะ แถมพอลสโคเนี่ยก็ไม่ได้นักเตะที่ฝีเท้ารวดเร็วอะไรเลยครับ เผลอๆแกเนี่ยช้ากว่าเดวิดเบคแคมอีกครับ แถมกระชากบอลก็ไม่เป็นด้วย โอ้โห เรียกได้ว่ายับครับเละดิ เล่นงี้ก็เละ คือไอ้จุดเด่นของพอลสโคไม่ว่าจะเป็นการยิงไกลแถวสองหรือแม้แต่การวางบอลยาวนี่คือหายไปเลยครับ แทบไม่มีบทบาทอะไรเลย ในตอนนั้นนักวิเคราะห์ทุกคนเนี่ยออกมาพูดเป็นเสียงเดียวกันหมดเลยว่าสเวนนายเอาสโคไปยืนริมเส้นทำไม ยังไม่พอเพียงแค่นั้นครับ ตรงกลางสนามครับทั้งแลมพาร์ดกับเจอราร์ดเนี่ยก็เหมือนเล่นไม่เข้าขากันอีกครับ เหมือนตำแหน่งสองคนเนี่ยมันทับๆกันยังไงไม่รู้บอกไม่ถูกครับ บอกได้เลยว่าในเกมนั้นทีมชาติอังกฤษกับโปรตุเกสเนี่ยกลางของทีมชาติอังกฤษนั้นพังเละเทะจริงๆ นี่ต้องขอบคุณโปรตุเกสนะที่จบไม่ค่อยคมกันเองไม่งั้นเนี่ยอาจจะรู้ผลตั้งแต่ เก้าสิบ นาทีแรกแล้วละครับ ถ้าเกิดเป็นทีมระดับบิ๊กๆนะบอกเลยไม่ต่างอะไรกับตอนเจอฝรั่งเศสเลยที่โดนเขาตบไป สองหนึ่ง นั่นน่ะในสนามว่าพังแล้วกลับมาบ้านเกิดพังกว่าเดิมอีกครับเพราะว่าโดนสื่อบ้านเกิดอัดกันซะยับเยินไปพักหนึ่งละครับกว่าเรื่องราวมันจะเงียบไป ก็เรียกได้ว่าจบยุค Golden Generation เวอร์ชันแรกอย่างสมบูรณ์ เมื่อ สอง ปีก่อนครับสเวนโกรันเอริกสันอดีตผู้จัดการทีมทีมชาติอังกฤษเนี่ยก็เคยออกมาพูดถึงสาเหตุที่เอาสโคไปเล่นปีกซ้ายว่าเบคแคมในตอนนั้นไม่มีใครล้มเขาได้หรอกนะในตำแหน่งปีกขวาเนี่ยเขาเป็นคนที่มีพรสวรรค์สูงมาก ส่วนแฟรงค์แลมพาร์ดกับสตีเวนเจอราร์ดนั้นก็ทำงานกันอย่างหนัก ส่วนสโคการเล่นของเขาเนี่ยมันมีประโยชน์กับทีมสุดๆ เป็นคุณจะทำยังไงกับ สี่ คนนี้ล่ะ และเรื่องราวทั้งหมดตลอด ห้า นาทีที่ผ่านมานี่ก็เป็นเรื่องราวหลักๆละครับที่ทำให้ยุค Golden Generation ของทีมชาติอังกฤษนั้น จบลงอย่างรวดเร็วหลังผ่านไปเพียงไม่กี่นัดในศึกยูโร สองพันสี่ ก่อนจากกันเนี่ยฝากเพื่อนๆช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ขยี้ฟุตบอลกันหน่อยนะครับ